สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทายซิใครเอ่ย ไอเบลเองค่ะ ไอเบลสมโดสเอง วันนี้ไอเบลจะมานำเสนอนะคะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่เป็นตัวใหม่ของไอเบลเอง จะเป็น บี บี กันแดดค่ะ เป็น บี บี ตัวนี้นะคะ ก็จะมีคุณเบเบ้นะคะ เป็นโลโก้ pop-up ขึ้นมา ต่างจากครีมโสมโดสนะคะ ที่ไม่มี pop-up นะคะ ต่างกันนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่กล่องตัวใหม่ของโสมโดสนะคะ แต่ว่าเป็นกล่อง บี บี กันแดดค่ะ คุณลูกค้า นะคะ ไอเบลแนะนำให้ใช้คู่กัน เป็นเซตเลยนะคะ แล้วก็แป๊บนึงนะคะ เป็นเซรั่มโสมนะคะ ทาก่อนตัวแรกนะคะ เซรั่มโสมทาก่อนตัวแรกนะคะ ตัวที่สองค่ะ ก็จะเป็นครีมโสมโดสนะคะ ตัวที่สามค่ะ จะเป็น บี บี กันแดดนะคะ บี บี กันแดดมีไว้ทำไม ทั้งๆที่ครีมโสมโดสนะคะ มีกันแดดอยู่แล้ว แนะนำค่ะ ตัว บี บี กันแดดตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่บล็อกผิวค่ะ เพื่อที่พอเวลาครีมโสมโดสเนี่ย พอคุณลูกค้าเหงื่อออกแล้วนะคะ กันมันก็จะกันแดดไม่ได้นะคะ แนะนำค่ะ ให้คุณลูกค้านะคะ ใช้ บี บี กันแดดนะคะ เพื่อจะเป็นตัวบล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้นะคะ แสงแดดนะคะ มาทำร้ายผิวเราได้นะคะ วิธีในการใช้นะคะ เราทาเซรั่มโสมก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ แค่ปั๊มเดียวก็ออกนะคะ คุณลูกค้ารอบนี้นะคะ เซรั่มโสมค่ะ ขวดมาถูกต้องแล้วนะคะ นะคะ เราจะมาใช้กัน ทาบนลงแขนเลยนะคะนะคะ นะคะ แล้วเราก็มาทาครีมโสมโดสค่ะ นะคะ เราจะมาทา ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ เพราะว่าเบลไม่ใช่คนใช้ครีมเปลือง แต่ว่าก็ผิวก็เนียนค่ะ เรามาใช้กันนะคะ จะเป็นก้อนแค่จุดละประมาณนิ้วโป้งนะคะแล้วเราก็พอเนียนนะใช่ไหมคะ เราก็มาตบท้ายด้วย เราก็มาตบท้ายด้วยนะคะ เป็นครีมกันแดด บี บี นะคะ เนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เบลใช้บ้างแล้วนะคะ อื เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รอยควักของไอเบลเอง นิ้วเดียวนะคะ เราก็จะมาใช้ บี บี กันแดดโสมโดสกันนะคะ ลักษณะกระปุกเป็นแบบนี้นะคะ ฝาจะเป็นฝาสีทองค่ะ pop-up จะเป็นคุณเบเบ้นะคะ ก็ยังไงก็พิจารณาครีมกันแดดโสมโดสของเบลด้วยนะคะ และครีมก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เราก็จะมาแต้มกัน แต้มดูจะเยอะกว่าเป็นกันแดดครีม เราก็จะทาแค่นี้เองนะคะ ถ้าไปงานหนักๆ เราก็จะทาเยอะหน่อย แต่ว่าถ้า ถ้าไปแบบมหาลัย ไปทำงาน ไปข้างนอก ก็ไม่ต้องทาเยอะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ได้ใช้ นะคะ ก็ลงครั้งแรกนะคะ เพื่อจะไปมหาลัยค่ะ ส่วนถ้าเราจะไปเที่ยว แนะนำลงครั้งที่สอง เพื่อให้ขาวสว่างเด้งขึ้น ไปอีก ให้ขาวโบ๊ะเลย ทำได้ ก็ ก็เห็นคนบอกว่าใช้อะไรเวอร์เวอร์โบโบอยากบาง ก็คือ two in one ค่ะ one คือคุณไปทำชีวิตประจำวัน two คือคุณไปละไปหลั่นล้า one คือคุณทาแค่ครั้งเดียวนะคะ ผิวก็ขาวเนียน ส่วน two คุณอยากใช้ชีวิตหลั่นล้า ขาวโบ๊ะโบ๊ะ ตอนกลางคืน เจอแสงสีไฟสวย เห็นไหมคะ two ค่ะ ไม่ยาก ไม่ยากนะจ๊ะ มารีวิวกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมพิจารณา บี บี กันแดดนะคะ โสมโดสของ ไอเบล ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ